รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการองค์เทพมหาเทวีนะครับทางช่องมูเตลู 106 นะครับวันนี้นะครับพบกับอาจารย์เอมี่เทพนิมิตนะครับทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับช่วง 11 โมงเป็นต้นไปนะครับก็จะมาเจอกับอาจารย์เอมี่เทพนิมิตจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงของศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ในรอบๆนะคะประเทศของเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นพิภพเนี้ย วิธีการบูชาเป็นยังไงประวัติเป็นยังไง แล้วก็เหตุผลที่เขาต้องบูชาองค์นี้เป็นยังไงอาจารย์เอมี่จะมีคำตอบให้คุณอย่างง่ายๆนะฮะแล้วก็เข้าถึงได้อย่างง่ายๆถ้าคุณอยากรู้และคุณอยากสัมผัสมาเจอกันนะครับวันนี้นะคะอาจารย์เอมี่ก็จะมาพูดถึงมหาเทพองค์หนึ่ง ที่คนไทยนิยม คือเรียกว่า เป็นมหาเทพที่คนน่ะชอบมากนะฮะคนไทยเนี่ยชอบนะฮะนั่นคือพระทัตตเรยะพระทัตตเรยะคืออะไรพระพรหมตรีมูรติไงคุณพระพรหมตรีมูรตินะฮะก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นองค์นี้นี่อาจารย์เอมี่จะเอามาให้ดูเลยนะองค์นี้เลยนะฮะองค์นี้นะ องค์นี้เลยนะฮะองค์นี้องค์นี้เลยพระตรีมูรตินะฮะพระตรีมูรติเดี๋ยวขอย้ายสถานที่นิดนึง นี่นะคะจะได้เห็นกันง่ายๆพระตรีมูรติก็จะมี3หน้านะคะ รูปลักษณ์ของพระตรีมูรติข้างหน้าก็จะเหมือนเป็นองค์พระศิวะนะคะด้านซ้ายก็จะเป็นองค์พระพรหมด้านขวาก็เป็นองค์พระนารายณ์นะคะ ก็แล้วแต่บางชื่อก็จะถ้าเป็นตำราไทยก็จะเป็นขอเชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวาก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้อยากจะบอกว่า พระตรีมูรติในรูปของอินเดียเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะฮะจะเป็น ชุดทรงพราหมณ์นะคะแล้วก็นุ่งหนังเสือนะฮะ ก็เรียกว่า พระตรีมูรติเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เป็นพราหมณ์ ดังนั้นแล้วเนี่ย ผู้ทรงศีล หรือคนที่อยู่อินเดียเนี่ยถ้าอยู่ในสำนักพราหมณ์นะฮะในเทวาลัยในพราหมณ์เนี่ยเขาก็จะไหว้กันเยอะเพราะอะไรรู้ไหม ขอพรแล้วจะสำเร็จ แล้วก็พระตรีมูรติเนี่ยเป็นเทพที่ไม่ขึ้นกับลัทธินะฮะของใดๆทั้งสิ้น ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูบูชาได้ทุกลัทธินะฮะ ช่วงก่อนๆที่ผ่านมาองค์พระพรหมตรีมูรติเนี่ยไม่ค่อยที่จะนิยมนะฮะ ไม่ค่อยที่จะมีคนรู้จัก ไม่ค่อยที่จะมีเขาจะบูชากันในที่แบบว่าที่เล็กๆอ่ะที่เล็กๆเลยนะฮะคือเรียกว่าในแคว้นมหาราชของประเทศอินเดียเขาจะบูชาที่เล็กๆที่มาเริ่มท็อปฮิตยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะว่าคนไทยเรานี่แหละตัวแรกเลยคนแรกเลยตัวแรกจริงๆประเทศเราเนี่ยคือพี่ไทยเรานี่แหละ พอเขาเริ่มขอพรพระตรีมูรติความเชื่อเรื่องความรักเนี่ย ฮินดูเขาก็เลยรู้สึกว่า มหาเทพองค์นี้สำคัญ เขาก็เลยเริ่มที่จะมีการนำอัญเชิญองค์พระตรีมูรติขึ้นมาชูโรงเป็นมหาเทพ ที่คู่กับพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมแล้วนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพระทัตเรยะเนี่ยของคนอินเดียเนี่ยคืออาจารย์นิมี่อยากจะบอกว่าเป็นต้นกำเนิด ที่เรียกว่า ไม่เหมือนคนอื่น กำเนิดท่านเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นพระตรีมูรติเนี่ยเขามีที่มาที่ไปคุณ คือใน เรียกว่าแคว้นมหาราชเนี่ย เป็นที่กำเนิดของท่านเนี่ยเขาเชื่อว่า มีพระมหาฤาษีนะฮะ มหาฤาษีนะฮะอัตรินะฮะ คืออยากจะบอกว่าพระฤาษีเนี่ย กับพระนางที่เป็นฤาษีเหมือนกันเนี่ยชื่อพระนางอนุสุยานะฮะได้ทำการบูชามหาเทพเพราะว่าศรัทธาในพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมมาก คือรักมหาเทพทั้งสามเท่ากันเลย ก็ทำการบูชาเทิดทูนท่านทั้งสามพระองค์พอๆกันเท่าๆกัน จนเป็นที่พอพระทัยของมหาเทพจริงๆแล้วองค์มหาเทพนี่ให้พรง่ายนะถ้าพอขอดีๆเนี่ยพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมขอดีๆก็จะได้ให้ง่ายมาก พอขอปุ๊บเนี่ย คือก็จะบังเกิดกลางกองไฟขึ้นมาเป็นองค์พระศิวะองค์พระนารายณ์พระพรหมมาเขาก็เลยนะฮะมีความเชื่อเกิดขึ้นมากลางกองไฟเลยพระนางอนุสุยาเนี่ยดีใจมากดีใจมากว่าโอ้ย เราบูชาถึงแล้วมหาเทพเสด็จแล้วทั้งสามพระองค์ทางท่ามกลางกองไฟ โอ้พระผู้เป็นเจ้าองค์พระศิวะองค์พระนารายณ์องค์พระพรหมาข้ารู้สึกดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นมหาเทพทั้งสามพระองค์ แต่ข้ารักท่าน ในรูปแบบที่แบบอย่างนี้คืออยากจะบูชาแบบว่าท่านในรูปลักษณ์เดียวกัน องค์มหาเทพทั้งสามนี่เลยบอกว่าท่านแม่ประสงค์สิ่งใด เราอยากจะบูชาท่าน ในรูปแบบองค์องค์เดียวในคนคนเดียวที่รวมศิวะนารายณ์พรหมเข้าด้วยกัน เราไม่อยากแบ่งแยกเราอยากบูชาด้วยความเสมอภาคและความเท่าเทียมกัน พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมก็เลยพูดพร้อมกันว่าเราจะทำให้ตามประสงค์ของท่านแม่ก็เลยเกิดการรวมร่างองค์พระนารายณ์กับพระพรหมก็รวมกับพระศิวะก็เลยออกมาเป็น3หน้าแล้วก็เป็น6กรอย่างที่ท่านเห็นทุกวันนี้นะฮะว่า เป็นการรวมร่าง แล้วก็การบูชาเนี่ย องค์พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมมาก็ถือว่าเป็นบุตรของท่านแม่นะฮะอนุสุยานะด้วยนะฮะ ถือว่าท่านเทิดทูนให้ว่าเป็นแม่นะฮะแล้วก็ แคว้นมหาราชก็จะบูชา องค์นี้เยอะแล้วก็องค์พระทัตตริยะหรือองค์พระพรหมตรีมูรติเนี่ยมีส่วนสำคัญในเรียกว่าเป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์คัมภีร์หนึ่งนะฮะ ซึ่ง คัมภีร์นี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์มหาภารตะภควัตคีตาด้วยแล้วก็มหาเทพองค์นี้เนี่ยมหาเทพตรีมูรติองค์นี้เนี่ยเป็นอาจารย์ของท่านท้าวอรชุนซึ่งเป็นสารถีที่ขับราชรถให้กับองค์พระกฤษณะในศึกมหาภารตะด้วย ไม่ธรรมดานะ ท่านท้าวอรชุนถึงเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นมหาเทพที่คนกล่าวถึงน้อย แล้วก็ท่านท้าวอรชุนเนี่ย เป็นมหาเทพที่ขอพรในเรื่อง ความรักนะฮะในเรื่องการเงินได้สมความปรารถนาเนี่ยก็ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็คัมภีร์คำสอนเนี่ยของ ลัทธิการบูชา องค์พระตรีมูรติเนี่ยเขาเชื่อว่า เป็นคัมภีร์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตในขั้นโลกุตระนะคะในขั้นธรรมะชื่อคัมภีร์เรียกว่า อวัตถุคัตตาอวัตถุคีตา นะคะอวัตถุคีตาเนี่ย ก็จะเป็นคัมภีร์โบราณศักดิ์สิทธิ์ ที่บูชาพระตรีมูรติ ในลัทธิของพระตรีมูรติเนี่ยเขาจะมี คัมภีร์หนึ่งที่เรียกว่าคัมภีร์อวัตถุคทีตาเนี่ย เขาเชื่อว่าคำสอนของคัมภีร์นี้ เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเสรี อิสระนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วพระตรีมูรติเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ นะฮะอิสระชนมาก คือดังนั้นแล้วพระตรีมูรติจะไม่ขึ้นกับนิกายใดหรือลัทธิใดๆแล้วก็ นักบวชชั้นสัญญาสีเนี่ยนักบวชของอินเดียมีหลายหลายวรรณะ นักบวชของชั้นสัญญาสีเนี่ย ก็จะ ดำเนินความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในคำสอนของคัมภีร์อวัตถุคคีตาเนี่ย ของการบูชาพระตรีมูรติเพราะเขาเชื่อว่าการบูชาเนี้ยจะทำให้เข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม อันได้แก่พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมา แล้วก็ สัญลักษณ์อันนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าเวลาเราขอพรอะไรเนี่ยจากองค์พระตรีมูรติเนี่ยก็จะได้สมความปรารถนา เห็นไหมท่านผู้ชมว่าการบูชาพระตรีมูรติเนี่ย คือมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับคนไทยที่ขอในเรื่องพลังแห่งความรักเลยนะฮะ คือพลังความรักคืออาจารย์เอมี่คิดว่ามันเป็น กุศโลบายของคนไทยที่เรียกว่า ความรักของแม่ ของพระนางอนุสุยาเนี่ย ที่ได้รวมมหาเทพเข้าด้วยกันดังนั้นใครขอพรจากพระตรีมูรติ ก็เลยเรียกว่าจะมีความรักนะฮะก็จะได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สมความปรารถนา แล้วก็ การขอพรจากพระตรีมูรติเนี่ยบริวารของพระตรีมูรติเนี่ยก็จะเป็นสุนัข4ตัว ดังนั้นแล้วบางคนเนี่ยเขาก็ไปเปรียบว่าสุนัข4ตัวนี้อยู่รอบองค์พระตรีมูรติเนี่ย เป็นการที่องค์พระตรีมูรติเนี่ยได้บูชา คัมภีร์นะครับพระเวท ฤคเวทยชุรเวทสามเวทแล้วก็อาถรรพ์เวทเนี่ยให้ลงมาแทนอยู่ในสุนัขแต่บางนิกายเขาก็ถือว่าคัมภีร์ศาสนาเป็นสิ่งที่เรียกว่าสูง ดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ควรเอามาใส่ในสุนัข เป็นคัมภีร์ที่เรียกว่าของสูงบางคนก็เรียกว่า บางลัทธิเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นตัวแทนของคัมภีร์นะมันก็อินเดียก็จะมีการแตกต่างขัดแย้งกันตามกันไปแต่ว่าทุกๆนิกายเนี่ยก็ได้นับถือว่าพระตรีมูรติเนี่ยเป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงความสำเร็จทรงความบารมีในเรื่องโชคลาภ ความรักเมตตาแล้วก็มีความเสรีเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพไงสันติภาพมันเกิดจากอะไรความรักความเมตตาดังนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์เอมี่ก็เลยอนุมานแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าท่านเป็นเทพแห่งความรักเพราะความที่ท่านเป็นอิสระเสรีแล้วก็มีสันติภาพให้กับมนุษยชาติ ดังนั้นแล้วเนี่ย คนที่จะขอพรพระตรีมูรติจริงๆเนี่ยขอพรก็เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญามาว่าท่านถือคัมภีร์พระเวท เนี่ยอันนี้จะเป็นคัมภีร์พระเวทนะฮะแล้วก็มีสังเนี่ยมันหมายถึงการเปิดปัญญาเปิดความรู้ในตัวเองนะคะแล้วก็หม้อน้ำนะคะ กุมพลเนี่ยหม้อน้ำอันนี้เนี่ยเป็นหม้อน้ำของพระพรหมนะคะเขาเชื่อว่า ไปในทางใดเนี่ย เราจะมีกินมีใช้ไม่ขาด แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่า ทรงสันโดษเวลาขอพรอะไรการถือศีลบำเพ็ญพจน์ก็จะสำเร็จเพราะหม้อน้ำเนี่ยคุณเคยถ้าเคยดูหนังอินเดียเนี่ยจะสังเกตว่า ฤาษีชอบสาบเนี่ยเขาจะเอาหม้อน้ำขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็สาบ พอเวลาจะสาบใครก็จะเทน้ำในหม้อน้ำขึ้นมาแล้วก็สาดออกไปนั่นก็คือการสาบ นะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย การถือหม้อน้ำเนี่ยก็ถือว่าหม้อน้ำมนต์ของมหาเทพองค์นี้เนี่ย เป็นหม้อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์เวลาขอพรหม้อน้ำขอพรอะไรจากพระองค์เนี่ยท่านก็จะสาดความศักดิ์สิทธิ์ในหม้อน้ำให้กับลูกศิษย์ว่า ขอพรอะไรแล้วก็จะสำเร็จเราให้พรเจ้าให้พรแล้วก็น้ำศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยก็จะให้พรเจ้าอย่างที่เจ้าหวังนะฮะ และด้านขวาเนี่ยก็คือโมทกีก็คือกระบองขององค์พระวิษณุ เป็นสัญลักษณ์แห่งการปราบมารปราบทุกเข็นปราบสิ่งที่ไม่เป็นมงคลให้ออกจากตัวเราชีวิตเราครอบครัวของเราด้วยนะฮะแล้วก็การที่ท่านมีเท้าเห็นไหมครับรองเท้าท่านเนี่ยถ้าเป็นมหาเทพองค์อื่นเนี่ย คุณจะเห็นว่าพระบาทเนี่ยก็จะเป็นเท้าโล่งๆแต่องค์มหาเทพตรีมูรติจะมีรองเท้าด้วย นะฮะว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่า เป็นรองเท้าที่เรียกว่าการสันโดษ ของมหาเทพองค์นี้เนี่ยชีวิตมีความรองรับเอาไว้อยู่แล้วนะฮะไปในทิศทางใดก็จะมีแต่ความสบายต่อให้บวชสันโดษยังไงก็สบาย นะฮะแล้วก็จักรขององค์พระวิษณุนะฮะที่อยู่ตรงองค์มหาเทพตรีมูรติองค์นี้เนี่ยเขาเชื่อว่าจักรอันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไปทำลายศัตรูนะแต่จักรของพระวิษณุที่อยู่ในรูปลักษณ์ของพระตรีมูรติเนี่ยมันคือการหมุนวาระกรรมหมุนวิบากกรรมหมุนวงเวียนกรรมให้กับมวลหมู่มนุษยชาติหรือว่าคนที่ได้มาขอพรของพระองค์เนี่ย ให้หมุนได้เป็นตามคำพรหรือหมุนไปตามดำเนินชีวิตในสิ่งที่ตัวเองได้มาขอ เพราะว่าคัมภีร์อันนี้มาจากพระพรหมใช่ไหม เวลาขอแล้วเนี่ย เขาเชื่อว่าคัมภีร์อันนี้เนี่ย เป็นการที่บันทึกเรื่องราวของมนุษยชาติองค์นี้เวลามาขอเสร็จปุ๊บท่านก็ให้พรด้วยน้ำกุมทนข้างล่างนะ พอให้พรเสร็จปุ๊บ แล้วก็ท่านก็จะมองดูว่าการสอดส่องดูว่าถ้ามีอะไรไม่ดีท่านก็ปราบพอปราบเสร็จท่านให้พรเสร็จแล้วก็เป็นไปตามวัฏจักรวงเวียนกรรมอย่างที่ท่านได้กำหนดเอาไว้นั่นเองมันมีที่มาแล้วก็ที่ไปไงว่าสังเป็นตัวเปิดก่อนถูกไหมสังเปิดเสร็จ เป็นคัมภีร์มัน record เอาไว้ว่ามนุษย์คนนี้ต้องได้อะไรท่านก็ให้พรสำเร็จด้วยหม้อน้ำ พอหม้อน้ำเสร็จก็มาประทานพร กระบองก่อนนะปราบมารเสร็จประทานพรเสร็จก็ จากให้ไปเป็นตามวาระกรรม คืออยากจะบอกว่า มหาเทพองค์นี้ถ้าได้ดูรูปลักษณ์ของท่านแล้วอะเหมือนจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเหมือนจะ เรียกว่าขอพรแล้วจะได้จริงเหรอ มันจะโอเคจริงเหรอ มันจะแบบ อย่างนั้นจริงเหรอแต่คนไทยขอพรแล้วก็แซบกันหลายคนนะคะแซบในที่นี้คือได้คู่ครองได้สิ่งดีๆกลับไปแต่อาจารย์เอมี่เชื่อว่าทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่ที่สติคู่ครองเนื้อคู่เนี่ยเทพเจ้าไม่ได้กำหนดนะคะตัวเราเนี่ยเป็นผู้กำหนดว่าใครดีใครไม่ดี บางคนเนี่ยรักหลงแต่บางคนคิดว่าการรักการหลงของคนคนนี้เนี่ยคุณต้องดูเหตุปัจจัยด้วยว่าเขาเหมาะสมกับเราไหมตัวเราเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุด นะฮะตัวเราเป็นผู้ที่เรียกว่าควรจะต้อง รู้อยู่แก่ใจมากที่สุดว่าองค์เนี้ยคนคนนี้เป็นอย่างเงี้ยควรจะทำยังไงต่อไปนะฮะดังนั้นแล้วองค์มหาเทพตรีมูรติเนี่ยเป็นองค์มหาเทพที่ เรียกว่าขอพรได้เหมือนเป็นพระองค์หนึ่งเลยอ่ะ เพราะคำสอนของท่านเนี่ยอยู่ในขั้นโลกุตระของศาสนาพุทธเลยนะในคัมภีร์เขาจะบอกเลยว่าให้วางเฉยปล่อยวางมีอิสระเสรีการปฏิบัติตัวการภาวนายังไงให้เข้าถึงพระผู้เป็นเจ้า คือแบบว่าขอเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์พระมหาตรีมูรติจริงๆแล้วเนี่ยใครถือศีลภาวนาบ่อยๆหรือปฏิบัติธรรมบ่อยๆบูชาแล้วดีนะจะได้ความรักความเมตตาจากบุคคลทั้งโลกแล้วก็ คือขออะไรก็จะสำเร็จเร็ว ไม่ใช่แค่เรื่องความรักค่ะมันขอได้สำเร็จทุกอย่างอย่างที่ตัวเองตั้งใจ ดังนั้นแล้วเนี่ยมหาเทพตรีมูรติเนี่ยเป็นมหาเทพที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าองค์พระศิวะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าองค์พระวิษณุนารายณ์ คืออยากจะบอกว่า ท่านแบบมาในรูปลักษณ์ที่สวยงาม เป็นการรวมหนึ่งศิวะนารายณ์แล้วก็พรหมาการรวมพรหมาศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยกพระพรหมขึ้นมาเพราะว่ามีตำราหนึ่งเขาบอกว่า พระพรหมเนี่ยได้เคยไปดูหมิ่นเกียรติขององค์พระศิวะมหาเทพพระศิวะก็เลยเปิดเนตรที่3ทำให้เศียรพระพรหมหน้าที่5เนี่ยไหม้ แล้วก็พระศิวะก็สาปอีกว่าเจ้าจะโดนลดบทบาทลง ไม่ให้เป็นมหาเทพที่คนรู้จักในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เจ้าจะไปดังที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศของเราที่เรารู้จักก็คือไม่ใช่ประเทศอินเดีย พระพรหมก็เลยดังค่ะดังในศาสนา บ้านเราก็คือศาสนาพุทธนะฮะคือในแดนพุทธเนี่ย คือพระพรหมเนี่ยจะมีบทบาทมากคุณเห็นพระพรหมเอราวัณปะล่ะโอ้โหคนมาไหว้เยอะมากไปดังที่ไต้หวันไปดังที่ฮ่องกงไปดังที่สิงคโปร์ไปดังที่มาเลพระพรหมกลับ ได้รับการนับถือและมีบทบาท มากกว่าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูอ่ะท่านผู้ชมสังเกตไหม คือเขาบอกว่าโดนพระศิวะสาปพระศิวะก็บอกว่าท่านจะไป มีกำเนิดแล้วก็ดังที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ที่การรวมของเรา แต่ใน ลัทธิในแคว้นมหาราชเนี่ยเขารักในมหาเทพเท่าๆกันเป็นที่เดียวเลยนะฮะที่เรียกว่ามีพระศิวะมีพระนารายณ์แล้วก็พระพรหม ในแคว้นมหาราชประเทศอินเดียเนี่ยคือเขารักมหาเทพเท่ากันดังนั้นพระพรหมจึงได้เกียรติมากๆที่ร่วมกับมหาเทพศิวะมหาเทพวิษณุนารายณ์ดังนั้นพระพรหมมาเนี่ยก็ถึงได้อยู่ในที่ที่ตรงนี้แล้วก็ได้รวมเป็นหนึ่งในที่ที่ตรงนี้ ก็เลยมีความเชื่อมาต่อๆจนถึงทุกวันนี้ว่า พระพรหม เป็นเทพเจ้าแห่งความรักด้วยเพราะการได้รักยอมรับไงรักเพราะว่าต้องมีการยอมรับความรักต้องเกิดจากการยอมรับของจิตใจของคนสองคนและคนรอบๆตัวถูกไหมดังนั้นแล้วเขาถือว่าพระพรหมเป็นผู้ได้รับการยอมรับแล้วก็มีความรักจากคนหลายๆคนในรอบๆที่ตรงนั้นแคว้นนี้ถึงเป็นแคว้นที่สำคัญที่มีการบูชาพระพรหมตรีมูรติถ้าใครมีนะมีวัดพระตรีมูรติคนนิยมไปขอความรักกันเยอะมากนะฮะที่อินเดียแล้วเขาก็บอกว่าสมหวังสมความปรารถนาอย่างที่ตัวเองตั้งใจ แล้วก็คนที่บูชาพระทัตเตรยะเนี่ยเขาเชื่อว่า ชีวิตจะไม่ลำบากนะฮะชีวิตจะมีคนแบบเดี๋ยวก็มีคนอินดูเราเดี๋ยวก็จะมีคนแบบว่าช่วยเหลือเราตลอดเวลานะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นมหาเทพอีกองค์หนึ่งที่ คนมักจะบูชาบอกอาจารย์ขาแล้วบูชาแล้วดอกกุหลาบเนี่ยเป็น <laughs> ดอกกุหลาบเนี่ยเป็นความเชื่อของคนไทยนะคะ นะ it's Thai belief religion นะคะคือแบบว่าขอพรจากคนไทยแล้วเนี่ยแบบคนไทยเนี่ยเขาก็เชื่อว่าดอกกุหลาบขอพรแล้วก็ โชคลาภก็จะมาความรักก็จะราบรื่น แต่จริงๆแล้วคนอินเดียไม่นะคนอินเดียก็จะมีน้ำนมนะคะมีข้าวนมมีน้ำนมนะคะแล้วก็มีนมเปรี้ยวมีผลไม้ ผลไม้ก็จะเป็นผลไม้ก็จะมีแอปเปิลนะคะที่เขาไหว้กันเขาก็เลยอาจจะเชื่อว่ามันอาจจะผูกกับความเชื่อคนไทยผลไม้สีแดงไงคือแอปเปิลขอพรแล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภความโชคดีมีความรักแล้วก็กล้วยแล้วก็เป็นมะพร้าวแก่นะอันนี้เป็น basic อยู่แล้วแล้วก็ใบพลู คือเขาเชื่อว่า ของอะไรที่มหาเทพ ศิวะมหาเทพวิษณุชอบมหาเทพพระพรหมาชอบเขาก็มารวมกันใส่ถาดรวมกันไหว้ แต่ก็จะไม่มีของคาวไหว้นะคะเพราะว่าท่าน ถือบำเพ็ญพจน์นะคะ แบบว่าไม่ละเว้นเนื้อสัตว์คือละเว้นเลยอ่ะคือไม่เอาเลยนะคะคืออย่างน้อยแล้วเนี่ยใครบูชาทางเทพฮินดูเนี่ยต้องรู้กฎข้อที่สำคัญที่สุดคือ จะต้อง ไม่เอาเกี่ยวอะไรกับเนื้อสัตว์เนี่ยมาไหว้มาขึ้นนะคะอาจารย์ขาแล้วบางคนเนี่ย เขาเชื่อกันว่า อย่างไหว้เศียรครูอย่างเงี้ยเศียรองค์พระพิฆเนศรวมกับเศียรหลายๆองค์เนี่ยเขายังขึ้นทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนยังมีหมูเห็ดเป็ดไก่วางลงมา อันนั้นเป็นความเชื่ออารยะแบบครูไทยค่ะ เขาเชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นครูในศาสตร์หนึ่งเทพเจ้ามารวมกันทุกที่ก็จะต้องมีกันทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างรวมกัน ในความเชื่อในอารยะวิถีแบบไทยเนี่ยเขาก็จะต้องไหว้แบบนั้นก็ไม่ผิดนะฮะอันนี้อยู่ในความเชื่อของแต่ละประเทศ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์นิมิตถึงบอกว่าการบูชาเนี่ยมันก็เมื่อมีกฎก็ต้องมีข้อยกเว้นจำไว้ด้วยนะคะอย่าเคร่งครัดเกินไปกับถือมากเกินไปแล้วหนักค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่ไม่ถูกทำนองคองธรรมก็อย่าไปไหว้ แต่อะไรที่คนเขายังมีกฎมีข้อยกเว้นบางช่วงบางเวลาเราก็รับมาบ้างนะคะอย่าไปตึงเกินไปอย่าไปหย่อนเกินไปการบูชาเทพคุณจะมีความสุขบางคนซีเรียสเกินไปบางคนก็จะไม่มีความสุขนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า องค์มหาเทพองค์นี้เนี่ย ก็ยังดังอยู่ที่ประเทศกัมพูชาด้วยนะฮะ คือพระพรหมเนี่ย คุณสังเกตไหมที่กัมพูชาเนี่ยเขาจะสร้างหน้าเนี่ยเป็นพระชัยวรมันด้วยแต่บางร่างเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นองค์พระพรหมเป็นองค์พระวิษณุเลยนะฮะ คือที่ประเทศเขมรในสมัยโบราณเป็นพันปีเนี่ยเขาก็ได้รับลัทธิอารยธรรมมาจากการบูชาเทพเจ้ามาจากอินเดียนะฮะไม่แพ้ไทยหรอกเนาะคือเขาจะสร้างแบบวิหารก็เป็นอังกอร์วัดอังกอร์วัดเลยนะก็เรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมที่ประทับของเทพเจ้าแล้วก็อังกอร์ธมก็เป็นที่ฝังพระศพของเทพเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อังกอร์วัดเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระวิษณุ นะคะมีบางอย่างเกี่ยวกับพระศิวะนะคะที่ ปราสาทนะคะหลายๆปราสาทของประเทศเขมรนะคะ คือที่เมืองเสียมเรียบเนี่ยก็จะมีปราสาทเยอะมากนะคะมีพนมกุเลนพนมกุเลนก็เป็นเทือกเขาศักดิ์สิทธิ์เทือกเขาของเทพเจ้าเพราะคนเขมรเขามีความเชื่อในเรื่องการจำลองรูปแบบภูเขาหิมาลัยไงเขาก็จำลองมาเป็นพนมกุเลนไงเขมรเก่งนะกัมพูชาเขาเก่งนะคุณ จำลองในรูปแบบนครวัดเนี่ย เขาจำลองรูปแบบการสร้างเมืองมัทุไรขององค์พระนางมีนคสีนะที่อินเดียตอนใต้อะเอามาจำลองเป็นนครวัดน่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าเขมรนะเขาเก่งไหมล่ะ คือแบบสลักเป็นหินเลยนะแต่อินเดียตอนใต้เนี่ยเขาใช้จากเป็นปูนซีเมนต์ไงเขามีอารยะที่แตกต่างกันตรงนี้เขามีการปั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ของ ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขามีความนี่ละเอียดอ่อนคือใช้หินเลยท่านผู้ชม <coughs> คือไม่ใช่ใช้ปูนนะหินแกะสลักมาแล้วก็เป็นปราสาทมันถึงเป็นที่อัศจรรย์ของโลกนะฮะ แล้วก็พระพรหมเนี่ย จะอยู่ที่หน้าปราสาทเป็นองค์พระพรหมสีหน้าบ้างเป็นองค์เทพที่แกะตามสลักผนังเทวรูปบ้างแล้วก็มีรูปลักษณ์ของพระพรหมบ้าง พระพรหมจึงเป็นความเชื่อของประเทศกัมพูชาเลยว่าเป็นผู้สร้างเมืองกัมพูชาร่วมกับมหาวิษณุนะคะแล้วก็มหาศิวะเทพ คือมหาเทพทั้งสามพระองค์เนี่ยถ้าคุณได้ไปศึกษาดูจริงๆเนี่ยประเทศกัมพูชาเนี่ยคือแบบลึกนะแล้วก็ มารวมกัน แล้วก็มหาเทพสามพระองค์เนี่ยก็จะช่วย บรรเทาความทุกข์มหาวิษณุก็เกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคการรักษาเมืองมหาศิวะเทพก็เกี่ยวขอกับเรื่องการล้างอาถรรพ์สิ่งไม่ดีทั้งหลายอะไรประมาณเนี้ยเนาะ คือ <coughs> มันจะมีปราสาทบรรทายศรีนะที่จะมีองค์พระศิวะที่เป็นศิวลึงแล้วก็มีโคนนทิด้วย นะเขาเชื่อว่าการขึ้นปราสาทเนี่ย <coughs> จะทำให้วิบากกรรมลดลง ขอพรจากเทพเจ้าก็จะสัมฤทธิผล เห็นไหมมหาเทพองค์นี้ก็จะเป็นมหาเทพที่สำคัญอีกองค์หนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าขอพรท่านทัตเรยะก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่กับอาจารย์เอมี่นะคะในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์เอมี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ